ยี่สิบสาม มกราคม ข้อความทางสายตา มาเถิด ขอให้เราเผชิญหน้ากัน สองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบสี่ข้อแปด แมทเป็นสุนัขที่ช่วยล่าสัตว์ที่ฉลาดมากตัวหนึ่งของเรา มันรู้ว่าการใช้สายตาเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสาร วันหนึ่ง ฉันเฝ้าดูมันพยายามเรียกร้องความสนใจจากสามีของฉัน ซึ่งกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ แมทนั่งลงข้างหน้าของรอนและครางเบาๆ เป็นเสียงครางแบบที่มันชอบทำเสมอเมื่อต้องการออกไปข้างนอก หวัดดีแมท รอนทัก ในขณะที่ยังคงอ่านหนังสือพิมพ์ต่อไป แมทลุกขึ้นและวิ่งไปที่ประตู แล้วครางดังขึ้นอีก ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรจากนายของมัน แมทกลับไปที่เดิมและนั่งข้างหน้ารอน จ้องมองที่หนังสือพิมพ์สักพัก หนังสือพิมพ์นั้นเป็นตัวขวางกั้นข้อความที่มันต้องการส่งไปยังเจ้านาย ดังนั้นมันจึงเอาเท้าข้างหนึ่งเขี่ยหนังสือพิมพ์ออกมาจากมือของรอน แมท รอนดุ ห้องห้อง แมทตอบ พร้อมกับวิ่งไปที่ประตู อ้อ อยากออกไปข้างนอกเหรอ รอนถาม และลุกขึ้นในที่สุด แมทกรอกตาไปมา เหมือนกับจะบอกว่า โอ้ นายนี่เข้าใจช้าจริงๆ เจ้านายคิดว่าผมพยายามจะบอกอะไรกับนายตั้งแต่สามนาทีที่แล้วน่ะ ระดับของสายตาก็สำคัญด้วย ถ้าคุณต้องการที่จะแสดงความเป็นมิตร และข้อความของการยอมรับ คุณจำเป็นที่จะต้องใช้สายตาให้อยู่ในระดับเดียวกันกับเพื่อนของคุณ ถ้าคุณยืนอยู่เหนือเพื่อนและมองลงมาที่เขาหรือเธอ มันเหมือนกับเป็นการสั่งให้เพื่อนของคุณอยู่ในความควบคุมของคุณ แม้แต่แมทซึ่งเป็นสุนัขก็ยังรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เรามักจะพาแมทออกไปเดินเล่นนอกบ้าน ตามริมแม่น้ำใกล้บ้าน และมักจะเจอคนอื่นๆ ที่นำสุนัขมาเดินเล่นเช่นกัน เมื่อแมทเห็นสุนัขตัวอื่นเข้ามาใกล้ มันจะนอนหมอบลงทันทีบนพื้น ทำให้ตัวมันเตี้ยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเป็นการส่งข้อความของความเป็นมิตรและยอมรับในสุนัขตัวอื่น คุณอยากจะส่งข้อความไปยังเด็กเล็กๆให้ได้ผลไหม อย่ายืนอยู่เหนือเขาเหมือนกับเป็นยักษ์ ให้ย่อตัวลงจนกระทั่งสายตาอยู่ในระดับเดียวกัน แล้วส่งข้อความของคุณ รับรองได้ว่าเด็กๆจะต้องคิดว่าคุณนี่ยอดเยี่ยมจริงๆแน่ คุณต้องการเป็นเพื่อนกับฉันไหม ลองหันหน้าเข้าหากัน และใช้สายตาเป็นตัวสื่อสาร การสื่อทางสายตาเป็นสิ่งสำคัญ พอๆกับระดับของสายตา